สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ พบกับจุ๊บแจงค่ะ วันนี้นะคะจุ๊บมีเมนูน่ารักน่ารักนะคะ ที่ชื่อว่าเมนูสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กคุกกี้ค่ะ เป็นเมนูที่คล้ายๆเหมือนสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กทั่วไปเลย แต่ว่าเราเปลี่ยนจากแป้งเค้กนะคะ เป็นเนื้อคุกกี้แทนค่ะ ตัวนี้นะคะทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆลองไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กคุกกี้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง วิปปิ้งครีม แป้งอเนกประสงค์ เนยสด น้ำตาลทรายขาว ไข่ไก่ สตรอเบอรี่สด ช็อกโกแลตสำหรับตกแต่งค่ะ ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือ และกลิ่นวานิลาค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลงมือทำตัวสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กคุกกี้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะใส่เนยที่อุณหภูมิห้องลงไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตีเขาให้เข้ากันจนขึ้นฟูนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาตีกันค่ะ พอเนยกับน้ำตาลเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยผงฟูเลยค่ะ เบกกิ้งโซดาค่ะ มันติดนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็ก็ค่อยใส่แป้งลงไปนะคะ โอเค พอส่วนผสมเนียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำแรปมาแรปเอาไว้ค่ะ แล้วก็แช่ในตู้เย็นค่ะ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวแป้งคุกกี้นะคะ ที่จุ๊บได้แช่เย็นเอาไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ แล้วอันนี้ก็คือแบ่งออกมาครึ่งนึงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจุ๊บจะใช้แป้งโรยค่ะ แล้วก็จะมาโรยกันค่ะ แล้วก็ใช้เป็นตัวกดตัวนี้นะคะ ให้เป็นรูปวงกลมค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาโรยกันเลยค่ะ โรยให้ความหนาประมาณเกือบสองเซนนะคะ อันนี้จะค่อนข้างหนาหน่อยค่ะ เพราะว่าเราจะนำมาประกบกันให้เป็นสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กค่ะ ให้ได้ความหนาประมาณนี้นะคะ ถ้ามันติดแบบนี้ก็สามารถโรยแป้งเพิ่มได้ค่ะ ให้ความหนาประมาณนี้เลย แล้วเราก็วางตรงพิมพ์ค่ะ โอเค เดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปโรยให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีตอนต่อไปกันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้าตาคุกกี้ค่ะที่จุ๊บได้กดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบค่ะที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตกแต่งหน้ากันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจุ๊บจะมาตีวิปครีมค่ะ ที่ใส่ตรงกลางของตัวสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กคุกกี้นะคะ เดี๋ยวใส่วิปครีมลงไปเลย วิปครีมตัวนี้เดี๋ยวเราจะตีให้ตั้งยอดแข็งนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการบีบค่ะ ตี speed สูงสุดได้เลยนะคะ แต่ว่าระวังอย่าให้ตีนานจนเกินไปเดี๋ยวมันจะเหลวค่ะ โอเคค่ะ พอวิปครีมของเรานะคะ ตั้งยอดประมาณนี้แล้วจะเป็นยอดแข็งแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บจะนำมาใส่ถุงบีบค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาบีบกันค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นครีมที่จุ๊บตีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ถุงบีบแล้วค่ะ แล้วก็คุกกี้นะคะที่อบเรียบร้อยที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาค่ะ ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำประกอบร่างตัวสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กคุกกี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวดูที่เป็นรูปทรงที่มันเอ่อเท่ากันนะคะ ที่มันประกบกันแล้วเท่ากัน แบบนี้ โอเค อย่างนี้ได้แหละ เราก็กางออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บีบครีมได้เลย ใครชอบครีมเยอะก็บีบเยอะนะคะ ส่วนใครชอบครีมน้อยก็ บีบน้อยได้เลยค่ะ เริ่มจากข้างในก่อนนะคะ แล้วก็วนไปข้างนอกค่ะ แบบนี้เลย โอเค แล้วหยุดค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ แบบนี้เลย โอเค ตัวนี้น่าทานมาก คล้ายๆตัวสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กเลยค่ะ แต่ว่าเราทำเป็นเนื้อคุกกี้แทนเนาะ นี่ แบบนี้ได้เลยค่ะ โอเค ไว้ตรงนี้ดีกว่า พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ใครจะสามารถใส่ตัวสตรอเบอรี่เพิ่มก็ได้นะคะ แต่จุ๊บพอละ แล้วก็ประกบกันอย่างนี้เลยค่ะ โอเค นี่เนาะ แล้วก็บีบครีมข้างบนนิดนึงค่ะ โอเค ก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ข้างบนนิดหน่อยค่ะ แบบนี้เลย น่าทานไหมตัวสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กคุกกี้ของเราค่ะ แล้วเดี๋ยวจุ๊บขอตัวไปทำอีกอันนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับตัวสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กคุกกี้นะคะ หน้าตาน่าทานไหมเหมือนตัวสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กเลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะ จุ๊บจะใช้เป็นช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็เราจะเอามาขูดค่ะ เพื่อตกแต่งกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยค่ะ ขูดแบบนี้เลย ทั่วๆเลยค่ะ ให้ดูหน้าตาน่ารับประทานมาก โอเค เสร็จแล้วค่ะ สำหรับ ตัวสตรอเบอรี่ชอร์ทเค้กคุกกี้ของเรานะคะ หน้าตาดูแบบไฮโซมากเลยเนาะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ และวิธีทำเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้จุ๊บลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย